หลังจากที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยได้กรรมสิทธิ์จากการเช่าซื้อครบถ้วนแล้วบางคนหกสิบงวดอะไรเงี้ยนะเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยนะชำระให้หนี้ให้กับไฟแนนซ์ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็ได้กรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันที่เช่าซื้อเรียบร้อยนะเป็นเจ้าของเรียบร้อย ต่อมาอยากจะ เปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะครับก็มักจะเอาไปเป็นหลักประกันในการกู้ยืมและมักจะคิดถึงแหล่งเงินกู้ที่อยู่ตาม ออฟฟิศมีออฟฟิศอยู่ข้างถนนเยอะแยะทั่วไปนะในเมืองหลากหลายนะฮะ แต่มีเงื่อนไขอย่างนี้ว่าคุณมากู้ยืมเงินจากบริษัทเหล่านี้เนี่ยคุณจะต้องนำรถยนต์ที่คุณมีกรรมสิทธิ์เนี่ยไปวางเป็นประกันไว้ นะแต่ไม่ต้องเอารถยนต์คันนั้นไปจอดไว้ที่เขาหรอกนะเพียงแต่เอาสมุดเล่มคู่มือรถนั่นนะ พร้อมกับไปเซ็นเอกสารโอนลอย ไว้ที่สำนักงานของบริษัทผู้ให้กู้ยืมเหล่านั้นเรียบร้อยครบถ้วนดังนั้นคุณก็ใช้รถเป็น เป็นปกติไปแต่ในสัญญานั้นจะถูกเขียนขึ้นเป็นสัญญากู้ยืมเงินครับ ไม่ใช่สัญญาเช่าซื้อ แต่ในขณะเดียวกันบางที่ให้คุณทำสองสัญญาคือสัญญาเช่าซื้อ และสัญญากู้ยืมเงินแต่เวลาเขาฟ้องเขาไม่ได้ฟ้องตามสัญญาเช่าซื้อ เพราะสัญญาเช่าซื้อจะต้องทำยังไงครับผิดนัดสามงวดแล้ว บอกเลิกสัญญาก่อนถึงจะมาฟ้องได้ใช่ไหม แล้วก็มาติดตามยึดรถได้ใช่ไหมแต่กรณีนี้สัญญาเงินกู้คุณผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งให้ถือว่าผิดนัดทั้งหมดเห็นไหมฮะผิดนัดทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำสัญญาเช่าซื้อเขาจะเอามาไม่มาฟ้องเขาจะไม่มาเรียกร้องเขาจะไม่เอามาใช้เป็นสารตั้งต้น แต่เขาจะใช้สัญญาเงินกู้เป็นสารตั้งต้น ส่วนมากแล้วสัญญาเงินกู้ก็จะระบุไว้เป็นข้อตกลงว่าหากผู้กู้ผิดนัดผิดสัญญาผู้ให้กู้ได้บอกกล่าวทวงถามแล้วเนี่ย ผู้กู้เพิกเฉยผู้กู้ตกลงให้ผู้ให้กู้เนี่ยนะครับคือเจ้าหนี้เนี่ยยึดรถยนต์คันดังกล่าวเพื่อนำไปขายทอดตลาด หากผู้ให้กู้ ขายรถ นะครับไม่พอชำระหนี้ค้างชำระผู้กู้ยอมรับผิดใช้เงินให้แก่ผู้ให้กู้จนกว่าจะครบถ้วน นี่ ข้อสัญญาก็จะเขียนเอาไว้ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ แน่นอน จนนำไปสู่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมจะมาเล่าเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยก็เกิดขึ้นครับ เคสนี้หลังจากที่ผู้ให้กู้นี่ก็คือเจ้าหนี้เนี่ย นะครับปล่อยกู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับลูกหนี้ครับ ไม่ชำระหนี้เป็นไปตามที่ได้ตกลงเอาไว้ ก็เอาละเห็นว่าตัวเองผิดนัดละไม่ชำระหนี้ให้กับเขาละก็เอารถยนต์คันที่ไปวางไว้เป็นประกันเนี่ยนะครับ จำเลยเนี่ยก็เลยเอารถยนต์มามอบให้แก่โจทก์ นะครับเพื่อหวังที่จะให้หนี้มันระงับไป เพื่อที่จะดำเนินการตามสัญญาก็คือโจทก์เขาก็เอารถยนต์คันนี้ออกขายซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าโจทก์เนี่ยได้ไปพูดคุยกับ จำเลยหรือไม่อย่างไรว่า เออชำระหนี้ซะนะ ไม่ต้องชำระหนี้หรอกเอารถคืนมาเดี๋ยวเรื่องมันก็จบอย่างนี้หรือเปล่า การพูดคุยอย่างนี้ถ้าพูดคุยด้วยปากเปล่าเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ผูกพันตัวโจทก์นะครับว่าเอ้ยอ่ะคือรถสิเดี๋ยวหนี้ก็จบอย่างเงี้ยไม่ไม่ผูกพัน คราวนี้ จำเลยเขาก็เอารถคืนให้กับโจทก์ไป นะครับ เรียบร้อยโจทก์เขาก็เอาไปขาย ขาย แล้วมันยังไม่พอชำระหนี้อ่ะ อ่ะไม่พอชำระหนี้เคสเนี้ยเขาเอาไปขายได้แค่เจ็ดหมื่นกว่าบาท แต่จำเลยก็บอกว่าอ้าวเหลืออีกตั้งแสนกว่าบาทนะครับจำเลยบอกว่า เฮ้ยโจทก์คุณเนี่ยเอาไปขายได้ราคามันต่ำกว่าราคาประเมินนะ นะทำไมผมต้องไปรับผิดกับคุณอีกก็ต่อสู้คดีขึ้นไปต่อศาล นะครับ ต่อสู้คดีว่าการที่โจทก์เนี่ยยอมรับเอาทรัพย์สิน อย่างอื่นเป็นการชำระหนี้แทนเงินที่กู้ยืมเนี่ย ทำให้หนี้เนี่ยฮะระงับไป นะฮะ ตามมาตราสามสองหนึ่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ใช่ไหม สู้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าปรากฏว่านะครับ ศาลชั้นต้นยกฟ้องนะแต่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ เห็นไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมที่ศาล ฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ก็คือกรณีเนี้ย ไม่ถือว่าเป็นการรับชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้เงินกู้ครับ เห็นไหมฮะ ผมจะวิเคราะห์ คำพิพากษาศาลฎีกานี้ให้ฟังว่าทำทำไมแล้วทำไมถึงไม่เป็นการชำระหนี้ รับชำระหนี้อย่างอื่นเนี่ยแล้วทำไมไม่เป็นการที่ ถือเอาสิ่งของหรือทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นการชำระหนี้แทนเงินที่กู้ยืม นะครับเพราะว่า ถ้าจะถือว่าการเอาสิ่งของหรือทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นการชำระหนี้แทนเงินที่กู้ยืมเนี่ยนะครับ ตามมาตราหกห้าหกวรรคสองนะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย จะทำให้หนี้ระงับไปตามมาตราสามสองหนึ่งเนี่ยจะต้องปรากฏว่านะครับผู้ให้กู้เนี่ย ก็คือโจทก์เนี่ยให้ความยินยอมในการเอาสิ่งของหรือทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นการชำระหนี้แทนเงินที่กู้ยืมและต้องมีการตกลงกันว่าสิ่งของหรือทรัพย์สินอย่างอื่นที่นำมาชำระหนี้แทนเงินที่กู้ยืมนั้นน่ะมีราคาเท่ากับราคาในท้องตลาดในเวลาณสถานที่ส่งมอบนั้นเท่าใด อย่างเนี้ย ถึงจะยกขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้ได้เห็นไหมครับแต่ใน ในฎีกาเนี้ย แต่ในคดีนี้ เขาไม่ได้ มีข้อเท็จจริงปรากฏว่าขณะที่ส่งมอบรถเนี่ยมีการตีราคาราคารถกันไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ปรากฏตัวเลขว่าหน้าส่งมอบกันเนี่ยเป็นราคารถกี่บาทราคารถนั้นเป็นเงินจำนวนกี่บาทปรากฏเป็นข้อเท็จจริงเมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงศาลก็ไม่สามารถที่จะปรับลดจำนวนหนี้ที่ถือว่าได้ตกลงกันแล้วเนี่ย ให้ลูกหนี้ได้ประโยชน์ นะครับไม่สามารถที่จะเอามาปรับ เพื่อที่จะตัดหนี้ที่ไม่ต้องรับชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้ได้นะครับจากฎีกานี้นะครับผมสรุปได้เป็นอยู่สองกรณีกรณีที่หนึ่งกรณีที่นำรถไปคืนตามคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยนะตามข้อเท็จจริงที่คำพิพากษาในฎีกาเนี่ยนะครับ ถ้ามีหนังสือจากเจ้าหนี้ว่าคืนรถจบหนี้ ก่อนแล้วเอารถไปคืนอย่างเนี้ยถือว่าจำเลยได้ประโยชน์นะครับจากหนังสือฉบับนั้นเพราะเจ้าหนี้ยอมรับว่าถ้าคืนรถแล้วหนี้มันจบอย่างเงี้ยแต่จำเลยต้องยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ในคำให้การด้วยนะครับ ถ้าปรากฏว่ามีหนังสือฉบับนั้นเกิดขึ้นนะกรณีที่ใครถูกฟ้องอย่าลืมประเด็นนี้อ้าวกรณีที่สอง กรณีที่ไม่ได้เอารถไปคืนนะแต่ถูกตามยึดรถเออกรณีนี้มีการผิดนัดมีการบอกเลิกสัญญาแต่ถูกยึดรถ ผมอยากจะ เอ่อให้ความรู้ไว้นะถ้าอ่านจากคำพิพากษาศาลฎีกานี้แล้วเนี่ย ถ้านะครับใครที่ถูกถ้าใครที่ถูกติดตามยึดรถ ถ้า เจ้าหนี้จะเอารถไปจริงๆในใบตรวจรับรถเนี่ยในใบตรวจรับรถเนี่ยคุณต้องให้เขาระบุให้ได้นะครับว่า ถือว่าเอารถไปแล้วเนี่ยถือว่าชำระหนี้ที่ค้างชำระทั้งหมด ให้เขียนเอาไว้เป็นหมายเหตุด้วย แล้วก็ลงชื่อโดยคนที่มายึดรถเนี่ย ด้วย อย่างเงี้ยมันก็จะไปผูกพันเจ้าหนี้ได้ เห็นไหมครับแล้วก็สอง ถ้าเขาไม่ยอมเขียน ก็ให้เขาตีราคาอ้างอิงจากราคาขายตามท้องตลาดทั่วไป ตามเว็บไซต์ตามสื่อออนไลน์อะฮะวันทูคาบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ที่เราจะ search แล้วก็หมายเหตุที่มาของข้อมูลนั้นไว้ด้วย ให้ทำสองอย่างนี้เพื่อที่จะมีข้อมูลให้ปรากฏเป็นหลักฐานเอาไว้ ในวันที่ถูกฟ้องเนี่ย จะได้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ได้ ว่าเออหนึ่งได้ระบุเอาไว้แล้วชัดเจนนะนี่ ว่าพอใจในการที่จะเอารถคันนี้ไปแล้วแล้วให้หนี้มันระงับไปเพราะการยึดหนี้การยึดเอารถคันนี้ไป ก็จะไปเข้าหลักการเรื่องรับชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้ด้วยเงินเห็นไหมฮะหนี้มันก็ระงับได้แล้วก็ ให้ตีราคารถไว้ด้วยนะครับถึงแม้จะให้ปรากฏเป็นตัวเลข หน้าวันที่ส่งมอบรถไปเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็จะปรากฏตัวเลขให้ศาลได้พิจารณาว่าหนี้ที่ค้างอยู่เท่าใดวันนี้มีถือว่ามีการตีราคาในทรัพย์สินที่รับไปแล้วเนี่ยกี่บาทมันจะได้หักออกจากภาระหนี้ได้เห็นไหมครับ และที่สำคัญครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องยกขึ้นทั้งสองกรณีทั้งกรณีที่หนึ่งที่สองถ้าหากว่าถูกฟ้องนะกรณีนี้อย่าลืมเด็ดขาดเลย ซึ่งในคำพิพากษาศาลฎีกาฎีกาเนี้ยได้พูดเอาไว้ว่า จำเลยเนี่ยเขายกขึ้นต่อสู้และยกขึ้นฎีกาแต่ศาลฎีกาบอกว่าคุณไม่ได้ว่ากล่าวกันมาในศาลชั้นต้น เลยไม่ได้รับวินิจฉัยให้เพราะฉะนั้น ใครที่ถูกฟ้องแล้วต่อสู้คดีอย่าลืมประเด็นนี้คือโจทก์ ในฐานะตัวแทนของจำเลยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรอย่างวิญญูชนเมื่อโจทก์เห็นว่าผู้ให้ราคาสูงสุดราคายังต่ำกว่าราคาประเมินโจทก์ควรถอนทรัพย์ออกจากการขายทอดตลาดพฤติการของโจทก์จึงเป็นการกระทำโดยประมาทและใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตทำให้จำเลยได้รับความเสียหายเพราะว่าโจทก์รู้อยู่แล้วว่าในการที่ขายทอดตลาดมีคนสู้ราคาแค่เพียงคนเดียวและคนเสนอราคาต่ำกว่าราคาประเมินด้วยคุณก็ยังขายเพราะนั้นคุณประมาทเรื่อยๆเพราะในเรื่องนี้ถ้าจะต่อสู้ปูทางตั้งแต่ศาลชั้นต้นเลยครับสืบให้เห็นในชั้นพิจารณาคดีให้ปรากฏติดอยู่ในสำนวนเลยครับนี่ แต่ว่าปรากฏในคดีนี้จำเลยเขาไปยกขึ้นเป็นข้อโต้แย้งในชั้นฎีกาแต่ศาลฎีกาบอกว่าคุณไม่ได้ว่ากล่าวกันมาในศาลชั้นต้นไม่รับวินิจฉัยฎีกาให้เห็นไหมครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่เสียโอกาสในการต่อสู้คดีได้เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อสู้ทุกประเด็นต้องเริ่มแต่ศาลชั้นต้นนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในฎีกา หกเก้าหกสี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับไปเซิร์ชหาอ้างอิงได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ